วันที่ยี่สิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดบัดนี้วันที่ยี่สิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นวันที่ห้าสิบเอ็ดที่ข้าพเจ้านาในรุธเรืองรุ่งขอถวายเสียงสวดสาธรรยายพระสูตรพระปริตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจอ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อนเนื่องด้วยเทินบทที่หนึ่งบทกาบพระตนะไตา อรหังสัมมาสัพพุโพระคะวาพุทธังระคะวันตังอะภิวาเทมิสวกขาโตผะคะวตาธโมธรรมังนราสามิสุปฏิปันโนระคะวโตสาวกสังโฆสังคังนมามิบทที่สองบทบูชาพระภัยรีพินาศอรหังสัมมาสัมพุโธสุทีรังปารินิพุโตคุเนหิทะละมาโนธานิปารามีหิจักทิสติยาวัชชีวังอรหังพุทธังธรรมังสังคังสารนังขาโตปูเชมิรัตนนตตยังธรรมังจรามิโสทีนาบทที่สามบทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจากต Donald, forth, ักกวาลสุอัตตราคัจฉันตุเทวตาสัทธามังมุนิราชัสสุนันตุสักขมู่คทังสักเคการเมจรูเปคิริสิขารัตเตจันตาริเขวิมาเนทีเประเถจคาเมตรุวนาคาหเนเคหาวัตถุมหิเขเตปุมมาจายันตุเทวาชลถะละวิสเมยักขะคันทัพนาคาติดถันตาสันติเกยังมุนิวะละวัจนางสาเทโวเมสุนันตุธรรมมัสสวนนาการลอยมพทันตาธรรมมัสสวนาการโอยมพทันตาธรรมมัสสวนาการโอยมพทันตาบทที่สี่ บทสวดปุพะภาคะน้ำมกาลนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าบทสวดไตรสารนังคมนปาทะพุทธังสารนังคาฉามิทำมังสารนังคาฉามิสังคังสารนังคาฉามิทุติยมปีพุทธังสารนังคาฉามิทุติยมปีทำมังสารนังคาฉามิทุติยมปีสังคังสารนังคาฉามิ ตติยัมปีิพุทธังสระนังคาฉามิตติยัมปีติทำมังสระนังคาฉามิตติยัมปีิสังฆังสระนังคาฉามิบทที่หกบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสระนังอัญญพุทโธเมสระนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสระนังอัญญทมโมเมสระนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสระนังอัญญสังโฆเมสระนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทาบทที่เจ็ดบทสวดตีรัตนะปนามคาถา พุทธังนัเมรัตนภูตะสรีรจิตตังธรรมังนัเมรัตนภูตะวิสุทธิสาลังสังฆังนเมรัตนภูตสุสีรัติฐิเอตังนัเมติรัตนังรัตนตายาวหังสัมมาสโมสาริตะวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยานยุตตะคุณโยคะวะสปาวัตตังอัสุมิตะยัมหิปิตเถวยถาติดทันเทเอกังวินาตะทิตาเลสัมภะ สัมภเวณะโลเกกทาจิจะจีเรนจะปาตุภูตังคำพีระยานวิสยังอติทุทธสัตถังวินยูหิปันธิตะเชปันธิตะชะเนหิวิชัญญะลูปังโลกรรมหิเกหิจิกะถันจูปะลัพนียังเกสันจิสุถุวิธิตังคุณกายะตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมติสมุป,ปัสตังมนสิสุทธะ ปัสสาทถานางปุญยัตถิกาณะมะสัมมุตตะมะปุญณภูมังทุกขาปามุตจะณมุขะสรารนางคตานางปูชาละเหสุปัระมังอภิปูชเนยังนิพานะสัจฉิกิริยายุปะนิสยัตถังสัม,มากิเลสมะละโสธนะสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสเลหุปะเสวนียังปาเนหิจาปิสรารนางขะมะนียะเมวะ ตัสมาหิตังติรัตนางสารนังขาตามหาะรัตตินลัตตินที่วังคณะเนสุนมัตสัมานาปูเชมัจาปิสัสะตังสุปสันนจิตตาตัดฐานุปาลิจริยาสธาลตาจะปุญเยนะตัดฐสุกะเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสจาสทาปิสุวัติโหตุโยเจทะธรรมวินยมหิปมา นภูโตโลกุตตาภิสมยโยนิยโตสุโภชางตัดโสปนิสะยะจะยายะอายมปิโหตุวัตถุตเยปริจิโตสุปะสาธากาโลบทที่8นามการัสิธทิขถาโยจักคุมาโมหะมลาปกัดโถสามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมารัสสะปาสาวินิโมจะยันโต <c oughs> ปาเปสิเขมังชนะตังวิเนย,ยังพุทังวลันตังศีรสานามามิโลกัสสานาถันจะวินายะกัญยะ วินายะกันจะกตันเตชสาเตชยศิทิทิโหตุสพันตรายาจาวินาสเมนตุธมโมทโชโยวิยะสัตตัส,สัตถุทัสเสสิโลกัส,สะวิสุทธิมักค,คังนนยานิโกธรรมะทะรัสทาลีสาตาวะโหสันติกาโลสุจิโนธรรมังวารันตังศีรสา,านามามิโมหปัตทาลังอุปสันตะทาหังตันเตชสาเตชยศิทธิทิโหตุตุต <c oughs> สพันตรายาจาวินาสเมนตุสัตธรรมะเสนาสุขานุโคโยโลกัสะ ปาปูปะกิเลสะเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวัสดขาตธรรมมังวิทตังกะโลติสังคังวลันตังศีลสานามามิพุทธานุพุธทธังสมะศิลทิฏฐิงตันเตชะสาเตชะยสิธิิโหตุสัพันตรายาจาวินาสเสมนตูบทที่เก้าบทสวดนโมการอัฏถกาคาถานโมอรหัตโตสัมมาสัมพุทธะมัเหสีโนนโมอุตมะธรรมมัสสะสวากดขาตัดเสวะเตนิทะนโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธศีลทิฏฐิโนนโม โอมาตายารัตสะรัตนัตตยัตสะสาธุกังนมโมโอมะกาตีตัสสะตัสสะวัตถุตตยัตยสปินมโมกาลปะพาเวนะวิคัตฉันตุอุปัตวานมโมกาลานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพทานมโมการะสะเตเชนะวิทิมหิโหมิเตชวา